คุณลำนำตัดสินใจเรื่องข้อเสนอได้แล้วใช่ไหมครับ
ก่อนที่รำจะตอบ รำขอถามอะไรคุณพาทีหน่อยได้ไหมคะ
คุณลำนำจะถามอะไรเหรอครับ
หุ้นส่วนร้านนี้ค่ะ คือท่านจรินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แปลว่าถ้ารำทำงานที่นี่ รำก็ทำงานให้ท่านจรินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณลำนำถามทำไมล่ะครับ
ไม่มีอะไรค่ะ รำถาม เผื่อว่า รำจะต้องเตรียมตัวต้องเจออะไรบ้างนะคะ
แปลว่า คุณลำนำตกลงทำงานที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะรำคงโง่มากนะคะถ้ารำไม่รับโอกาสที่ผู้ใหญ่มอบให้
งั้น ผมขอถามอะไรคุณลำนำบ้างได้ไหมครับ
ได้ค่ะถามอะไรเหรอคะ
ผมขอถามเกี่ยวกับคลิปนี้ก่อนได้ไหมครับ
คือ คุณพอดีคะ คือคือเรื่องนี้รำอธิบายได้นะคะมันมันมันเป็นเรื่องเรื่องเข้าใจผิดนะคะ คือผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงเนี่ยเขาเข้ามายุ่งกับคุณอา คุณลือนะคะที่เป็นผู้ปกครองของรำ เขามาทำให้ครอบครัวของคุณอามีปัญหา
แล้วคุณลำนำตบผู้หญิงคนนี้ทำไมล่ะครับ
อ๋อ ลำ อ๋อ ลำ ลำ ลำเห็นว่า ภรรยาของคุณอาค่ะ ต้องร้องไห้เสียใจเพราะผู้หญิงคนนี้ แล้ว วันนั้นเนี่ย ภรรยาของคุณอาค่ะตกบันได ผู้หญิงคนนี้มาหาคุณอาถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ คุณพาทีลองคิดดูสิคะ เป็นลำอ่ะลำลำก็โกรธแทนภรรยา ของคุณอา ลำขาดสติลำก็เลย ตบเขาไปนะคะ ลำไม่ได้ตบเพราะว่าหึงคุณอา ลำไม่ได้เป็นเมียน้อย แต่ว่าลำทำทุกอย่างเพื่อปกป้องผู้มีพระคุณ แต่สุดท้ายอ่ะ ลำก็โดนคนที่ลำช่วยแล้วก็ไว้ใจ ใส่ร้ายลำค่ะ
กำลังพูดถึงใครอยู่ละลำ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเขาเดิมผ่านแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น